เท่าดี
ดวงจิตเจ้าที่มันมุ่งร้ายต่อข้า มันร้อนรุ่มจนข้าต้องมาหาเจ้า เจ้าคิดทำอะไร
แกรู้อยู่แล้วจะถามทำไมล่ะ กลัวว่าฉันจะเอาเรื่องของแกผู้ชงไปประจานเหรอ ผีกับคนมันรักกันไม่ได้แกไม่รู้เหรอฮะไอ้ทาวดี เอาสิ จะฆ่าฉันเหรอ เอาเลย ฆ่าฉันเลย ฆ่าเหมือนในพวกหมอผีทั้งหลายนั่นน่ะ ฉันก็เบื่อแกเต็มทนละ
ข้าจะเลิกยุ่งกับเจ้า แต่เจ้าก็ต้องเลิกยุ่งกับข้า ข้าจะอโหสิกรรมให้ เราจะได้ไม่ต้องมีอะไรติดค้างต่อกัน
จริงเหรอ
ข้าพูดจริง แต่ข้ามีข้อแม้ เจ้า ต้องไหว้ข้า นับถือข้า เป็นสื่อทำบุญสร้างบารมีให้กับข้า แล้วข้า จะให้เจ้าทุกอย่าง อย่างที่เจ้าต้องการ
<laughs> จนตรอกแล้วสิ ใช่ไหม ตกใจที่ฉันรู้ความลับของแกเหรอ แกฆ่าคนไว้มาก บารมีของแกมันก็เลยเสื่อมแกก็เลยอยากจะให้ฉันไหว้แกแล้วก็สร้างบารมีให้แก ถ้าจะให้ฉันไหว้แกนะ ฉันไหว้ฟ้าไหว้ดินไหว้ก้อนหินไหว้ กองขยะยังจะดีกว่าไหว้แกอีก
อังกาบ อยากจะไหว้ฟ้าไหว้ดินก็ไหว้ซะ ไหว้ซะให้สาแก่ใจ ไหว้
BugabooInter